สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนทั้งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และก็กับสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ในสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะครับ มาเจอกับมาสเตอร์จรัญอีกแล้วนะครับ ในภาคเรียนที่ 2 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ปกครองอยู่บ้านแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ สบายดีกันทุกคนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ น่าเสียดายนะครับ ในภาคเรียนที่ 2 นี้มาสเตอร์นึกว่าจะได้เปิดเรียนในวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2564 นะครับ แต่ก็ยังเป็นออนไลน์อยู่นะครับ ก็ถือว่าเปิดเทอมแต่ว่าก็ยังเป็นออนไลน์อยู่ ส่วน onsite นั้นเดี๋ยวยังไงทางโรงเรียนนะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้แจ้งให้ท่านว่าน่าจะประมาณกลางๆเดือนนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเลื่อนไปอีกหรือยังไงนะครับ เพราะนั้นแล้ววันนี้มาสเตอร์จรัญมาทักทายพวกเรานะครับ ทั้งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นั้นนะครับ ก็มาทักทายมาทำความรู้จักกับพวกเราในภาคเรียนที่ 2 นี้เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีกันทุกคนนะครับทั้งท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักครับ อย่าลืมนะครับว่าเทอมนี้เราขึ้นในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 งานเกษตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมาสเตอร์จรัญอยากบอกพวกเราว่ายังคิดถึงนะครับ คิดถึงพวกเรานะครับในเรื่องของการเรียนการสอนในห้องเรียนนั้นนะครับ ในเนื้อหาสาระการงานอาชีพนั้นนะครับ ภาคเรียนที่ 2 นั้นก็วันนี้มาสเตอร์จรัญอยากจะแจ้งพวกเราทราบว่ามาทักทายแต่ยังไม่มีงานนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มาเขาเรียกว่าอะไรครับ มาประถมนิเทศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทั้งระดับชั้นนะครับ เป็นไงบ้างครับ ยังได้ยินเสียงมาสเตอร์จรัญยังก้องหู ยังก้องหูสถานหูอยู่เหมือนเดิมเสียงอันไพเราะเสนาะหูเป็นยังไงบ้างครับ ก็บอกว่ามนุษย์ของคนเรานั้นจะอยู่ที่ไหนก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้จะนั่งตรงไหนถือว่าเป็นการเรียนรู้ เหมือนกับสุภาษิตที่ว่า เรียนอะไรเรียนให้รู้เป็นครูเขา อย่าใจเบาเรียนเล่นไม่เป็นผล เรียนอะไรเรียนให้รู้อย่างแยบยลเกิดแก่ตนความรู้แจ้งแต่งปัญญาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ ก็มาสเตอร์จรัญมาวันนี้ก็มาประถมนิเทศพวกเราว่ายังสบายดีกันทุกคนแล้วก็มาทักทายในหน่วยหรือสาระการเรียนรู้งานเกษตรนะครับ ในภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 นั่งตัวตรงๆและไม่ส่งเสียงดัง จะตั้งใจฟังและท่องจำคำสอน วันนี้มาสเตอร์จรัญ เป็นวิทยากรละคอยสั่งคอยสอนให้เป็นคนดีก็ เจอกันประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวคาบต่อไปเราก็จะได้เข้าสู่เนื้อหาสาระของงานเกษตรภาคเรียนที่2ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ปกครองและเด็กนักเรียน ชาย ชั้นป .5 ทุก คนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์จรัญทุกคนครับสวัสดีครับผมจบการปฐมนิเทศครับผมขอบคุณครับ
ลองเพลงก่อนป๋าลองเพลงก่อน ลองเพลงแล้วเดี๋ยวเอาอีกแล้วก็จบแล้ว
เอาขอเงินบันทึก
บันทึก ชันหยุดตรงไหนบันทึก
ตรงเป้านะครับ
หยุดบันทึกนี่เหรอ
ครับ
คลิกตรงหยุดบันทึกนี่นะ
ครับ มันบันทึกแล้วเขาก็หยุด